11:45ใกล้เที่ยง แดดก็เปรี้ยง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 เรามาเช็คอุณหภูมิน้ำกัน นะครับ น้ำจากก๊อก อ้าว
แม่ป้ามาแล้ว
ลุย ร้องแล้วครับ นี่ที่มาของคำว่าเวลาอาบน้ำอย่างกับน้ำต้มมาม่านะครับ 40.8 นะครับ